สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวจากศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ได้มีการอภิปรายคำร้องของประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีที่นายสิระเจนจาคะเคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันคดีหมายเลขดำที่ 812/2534 แล้วก็คดีหมายเลขแดงที่ 2218/2538 เป็นกรณีที่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาทำให้เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 นะครับ โดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยตามมาตรา 82 วรรค 2 และก็มีคำสั่งยกคำขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ต่อมาผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา และก็ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไว้ในสำนวน และก็ให้หน่วยงานและก็พยานที่เกี่ยวข้องชี้แจงตามที่ศาลกำหนดพร้อมจัดส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง โดยทางด้าน ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะมีการพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนและก็มีการกำหนดนัดด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 เวลา 15 นาฬิกานะครับเอาละครับคราวนี้ก็เป็นคิวของทางด้านคุณสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครของพรรคพลังประชารัฐนะครับว่าจะ สิ้นสุดการเป็นสสหรือไม่อย่างไรในวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็พบว่ามีสสหลายคนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่กันไปบางคนนั้นถึงกับต้องพ้นจากหน้าที่กันไปเนื่องจากว่า มีสภาพหรือว่ามีคุณสมบัตินั้นไม่เหมาะสมตามรัฐธรรมนูญที่มีการระบุเอาไว้ชัดเจนดังนั้นนี่ก็จะเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่รัฐธรรมนูญปี 2560 นั้นเนี่ยได้มีการวางคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็นสสนั้นเนี่ยเข้มงวดเข้มข้นมากยิ่งขึ้นทำให้จะได้คัดสรรบุคคลที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้ประเทศชาตินั้นเนี่ยครับเรียกว่ามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นดังนั้นนี่เป็นการกลั่นกรองในระดับหนึ่งแม้ว่าผ่านการเลือกตั้งมาแล้วได้ทำหน้าที่การเป็นสสไประดับหนึ่งแล้วแต่หากพบว่าคุณสมบัตินั้นไม่ถูกต้องเหมาะสมก็จะมีการร้องเพื่อให้ศาลนั้นวินิจฉัยเช่นเดียวกับกรณีของคุณสิระเนี่ยครับดังนั้นต้องรอดูคราวนี้ก็ต้องบอกว่าถึงคิวของคุณสิระเจนจาคะแล้วครับ